สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีและบูชามหายันเสริมดวงเพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนมิถุนายน 2564 ดวงชะตาของท่านในเดือนนี้นะครับ ก็จะมีอิทธิพลดวงดาวซึ่งโยกย้ายราศีต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีปรากฏการณ์ที่สำคัญทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นด้วยนับจากหลักสถิติ นะดวงดาวที่จะย้ายราศีในเดือนนี้ก็จะมีดาวอังคารนะครับดาวพระอาทิตย์ดาวพระศุกร์ ดาวอังคารนี้จะย้ายในวันที่ 2 มิถุนายน 64 ย้ายช่วงเวลา 6:58 น.นะครับตำแหน่งก็เป็นนิจในดวงชะตา ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับตำแหน่งก็เป็นราชาโชค ในวันที่ 15 มิถุนายน 64 เวลา 10:25 น.ดาวพระศุกร์เดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ในวันที่ 25 มิถุนายน 2564 เวลา 01:20 น.นะครับตำแหน่งก็เป็นราชาโชคนะก็จะมีพระจันทร์ดับแล้วก็พระจันทร์เพ็ญ นะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะ เพราะฉะนั้นดวงชะตาปรากฏการณ์ ในเดือนนี้นะครับชะตาชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ก็คืออิทธิพลของดาวพระราหูแล้วก็เกิดคลาดนะครับในดวงชะตา อิทธิพลของดวงดาวบนท้องฟ้าการโคจรของดาวพระเคราะห์ปรากฏการณ์ในเดือนมิถุนายน 31 พฤษภาคม 64 ดาวพระราหูดับ และเกิดคลาดในวันที่ 8 มิถุนายน 2564 จะเกิดสุริยคราสและจันทรคราส เนื่องด้วยอิทธิพลของดาวพระเคราะห์ดาวพระอาทิตย์ดาวพระราหูพระจันทร์เมื่อโคจรมาต้องกันผลที่จะเกิดขึ้นนั้นไม่ดีร่วมราศีกัน จะทำให้เกิดความคิดเห็นผิดเป็นชอบมัวเมาด้วยอคติมาปิดบังมีภัยต่างๆดาวพระราหูก็คือทำให้เกิดสุริยคราสและจันทรคราส วันอามาวสี ราหูโคจรเข้าไปถึงราศีใดราศีที่สถิตอยู่นั้นหรือราหู ที่อยู่ตรงกันข้าม จะเป็นจุดที่ทำให้เกิดคลาดขึ้น ทำให้ผลร้ายรุนแรงมาก ความวิบัติเกิดขึ้นกับดวงชะตาทันที ให้ระวังวิบัติภัยที่จะเกิดขึ้น คือไม่ควรที่จะออกไปไหน นะครับ ไม่ควรที่จะไปต้องแสงคราบ ให้ควรสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติธรรม นะครับ อยู่ที่บ้าน นะ ไม่ควรออกไปไหน แต่ถ้าจำเป็นต้องออกไปนะครับ คุณก็ให้ติดเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดกับร้ายกายดีนะครับ หรือเหรียญเทพพระราหูทรงครุฑบรมเทวโพธิสัตว์ก็กลับร้ายกายดีนะครับ หรือคุณจะต้องใส่เครื่องประดับ นะให้มีแสงแวววาวให้มีพลังงาน นะอย่าใส่พลาสติกนะ ให้คุณใส่หยก ใส่แหวนใส่ทองนะครับ ก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดได้นะ ปรากฏการณ์นี้จะเป็นช่วงเวลานะในวันที่ 8 มิถุนายน 2564 นะครับ จะเกิดคาดขึ้นนะที่ราศี พฤษภนะครับในดวงชะตา เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าให้คุณต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับในดวงชะตาแต่ว่ามันอาจจะไม่เห็นนะ มันไม่เห็นหรอกนะครับ ถ้ามันเกิดอยู่ที่ประเทศอิหร่าน นะครับและประเทศที่ต้องระมัดระวังนิดนึงก็คือประเทศเยอรมันแล้วก็ออสเตรเลียตุรกี นะครับ เพราะมันเล็งนะในดวงชะตา นะแต่ก็ต้องระมัดระวังทำอะไรโดยความไม่ประมาทนะครับ ละเอียดรอบคอบ ในการเกิดคาดเนี่ยมันก็ไม่ได้แปลว่า จะดีหรือไม่ดีอะไรก็แล้วแต่นะครับ มันเป็นจากสถิติ มันคือปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ ทุกครั้งถ้าว่าเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติเนี่ยนะมันก็จะมีเกณฑ์การบันทึกไว้นะครับ ในพศนั้น นะครับ อย่างเช่นนะถ้าเห็นว่าเกิดในประเทศใดก็แล้วแต่นะครับ มักจะมีปรากฏการณ์นะอย่างเช่นในอดีตเนี่ยนะก็มี พระมหากษัตริย์สวรรคตนะครับในประเทศในแผ่นดินนั้นนะถ้าในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะเกิดในเรื่องของพายุนะครับภัยพิบัติทางธรรมชาติโรคระบาดต่างๆนะครับ ก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง นะครับ ในดวงชะตา ก็ให้ระมัดระวังวิบัติภัยนะครับค่าที่จะเกิดขึ้นนี้นะจะเกิดช่วงเวลาโดยประมาณ 10 โมง นะครับ 10 โมงโดยประมาณก็ให้ระมัดระวังตัวไว้นิดนึงนะครับ ส่วนในวันที่ 31 พฤษภาคมนะครับ นะเพราะฉะนั้นตลอดในวันนั้นเนี่ยนะครับก็ต้องระมัดระวังอิทธิพลดาวพระราหูดับ นะครับ เนื่องด้วยองศาของ อาทิตย์และราหูเนี่ยนะทับกันสนิทนะถือว่าดาวราหูในระดับสนิทเลย นะครับ ก็ต้องระมัดระวังนิดนึงดาวดับถือว่าไม่ให้คุณต่อเจ้าชะตา นะครับ คุณก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึง โดยเฉพาะคนที่เกิดในวันพุธกลางคืน ชาวลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงนี้ ต้องระมัดระวังให้มาก พยายามสวดมนต์ไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรม ก็จะเป็นมงคลในดวงชะตา อย่าไปในที่มืด นะครับ ควรไปในที่ที่มีแสงสว่าง และห้ามใส่ ชุดดำห้ามใส่สีมืดๆคุณจะต้องใส่สีที่สว่างๆเข้าไว้ ถึงจะดีในดวงชะตาและเวลาคุณนอนตอนคืนเนี่ยให้เปิดไฟไว้นิดนึงสลัวสลัวนะถ้ามืดไปเนี่ยแหม นั่นมันดับอยู่แล้วนะจะยิ่งดับเข้าไปใหญ่ นะครับก็ถือว่าเป็นการแก้เคล็ดนะดาวอังคารโคจรย้ายราศีนะครับในวันที่2มิถุนายน 2564 เวลา 6:58 น.ตำแหน่งเป็นนิจดังคำพยากรณ์ที่ว่านิจอังคารทรัพย์ไม่ดีมีแผลตัวศัตรูพัวพันใกล้ไร้ทรัพย์จริงสัจชกรรมอาริเพื่อนฝูงคนรอบข้างมักไม่ค่อยมีความจริงใจต่อเจ้าชะตานะให้ระวังเพื่อนอาจจะเป็นศัตรูต่อเจ้าชะตาก่อให้เกิดความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้นจนกลายเป็นแพะรับบาปและเพื่อนจะกลายเป็นคนขัดแย้งหรือกลายเป็นศัตรูไปในที่สุดหรือการงานที่เจ้าชะตาทำหรือรับผิดชอบอยู่มักมีอุปสรรคหรือปัญหาให้ต้องคอยแก้ไขอยู่ตลอดเวลาในการทำงานมักมีความยากลำบากกว่าผู้อื่นให้ระมัดระวังศัตรูคู่แข่งในเรื่องของการงานชะตาชีวิตมักพบกับความยุ่งยากเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการผิดใจกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือในเรื่องของวงญาติการงานไม่ค่อยเป็นอิสระจะก้าวหน้าแต่ละครั้งมักจะต้องพบกับอุปสรรคปัญหาต่างๆมักทำให้เกิดความเหน็ดเหนื่อยเหนื่อยหน่ายในการดำเนินชีวิตในช่วงนี้มักจะไม่ค่อยที่จะมีความขยันหรืออาจจะขยันเป็นพักๆดาวต่อมาที่จะโคจรย้ายราศีก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวอาทิตย์นี้ย้ายในวันที่ 15 มิถุนายน 64 เวลา 10:25 น.ตำแหน่งก็เป็นราชาโชคดังคำพยากรณ์ที่ว่าอาทิตย์สถิตจักราราชาโชคทายเป็นโจกหรือว่าเท้าพญาได้ปัตตนิปุตตะเป็นพินทุบาทคนรักคู่ครองดูอ่อนกว่าวัยหรือคนรักคู่ครองมีเกณฑ์การปรุงเสริมเติมแต่งให้ดูดีและทันสมัยอยู่ตลอดเวลาหรือเจ้าชะตาจะมีเกณฑ์การเจรจาตกลงพูดคุยสัญญาหรือข้อตกลงใหม่ๆอยู่เป็นประจำมักได้คู่ครองที่เป็นคนเฉลียวฉลาดมีโอกาสได้บุตรดีเป็นผู้ที่น่าสนใจเจ้าชะตาเนี่ยในเรื่องของการศึกษาการเรียนรู้ปราดเปรื่องในการดำเนินธุรกิจต่างๆแต่มักจะสนใจติดต่อกับเพศตรงกันข้ามชาวลัคนาราศีกุมเนี่ยอิทธิพลของดาวพระอาทิตย์อยู่ในภพปุตตะเนี่ยตีโกนส่งผลถึงดาวพฤหัสบดีซึ่งทับกลุ่มลัคนาชาวลัคนาราศีกุมเพราะฉะนั้นถ้าคุณถามในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่จะดีกับคุณไหมผู้หลักผู้ใหญ่ดีกับคุณแน่นอนให้การสนับสนุนส่งเสริมชาวลัคนาราศีกุมเป็นอย่างดีในด้านของโชคลาภในเรื่องของการเงินก็มาเต็มที่ด้วยเช่นกันกระดุมพระกุมรักรายได้หรือการเงินของเจ้าชะตามีเข้ามาอยู่เป็นประจำรวมถึงในเรื่องของโชคลาภและความสำเร็จก็เข้ามาหาชาวลัคนาราศีกุมด้วยในช่วงนี้นะครับก็อย่าลืม15นะ50 50ถ้าคุณถามว่าจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไหมบอกได้เลยมีโอกาสนะครับแต่คุณก็ต้องมีความขยันขันแข็งรอบคอบและแบ่งเวลาให้เป็นนะของชาวลัคนาราศีกุมดาวต่อมาที่ย้ายราศีนะครับก็คือดาวพระศุกร์จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ 25 มิถุนายน 2564 เวลา 01:20 น.ตำแหน่งก็เป็นราชาโชค ดังคำพยากรณ์ที่ว่าราชาโชคตกพระศุกร์คลายทุกข์ไป ทั้งชอบใจเท้าพญาเมตตาตัว พันธุสู่พระอาริคนในครอบครัวตลอดจนถึงผู้บังคับบัญชา มักสร้างปัญหาหาเรื่องหรือไม่ค่อยพอใจเจ้าชะตานัก และเจ้าชะตาก็มักอยู่บ้านไม่ค่อยติด อาจจะมีเหตุที่จะต้องออกไปนู่นไปนี่ไปนั่น เพราะอยู่บ้านแล้วรู้สึกหงุดหงิดรู้สึกร้อน หรือญาติพี่น้องมักมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกับเจ้าชะตาในบางครั้ง หรือถ้าหากเจ้าชะตาต้องการที่จะซื้อบ้านซื้อรถควรซื้อมือสองถึงจะดี ถึงแม้ว่าเป็นมือสองก็ดูสภาพที่ดีๆหน่อย หรือเครดิตความน่าเชื่อถือของเจ้าชะตามักมีแต่คนคอยอิจฉาริษยา พอได้ดีได้ดีก็มีคนไม่ค่อยที่จะพอใจ มักจะอิจฉาเจ้าชะตา รู้สึกขวางหูขวางตา ชีวิตชาวราศีกุมเนี่ยนะครับจะได้ดิบได้ดีเนี่ยเพราะชีวิตคุณเนี่ยก็จะมีเสน่ห์เป็นคนที่มีความรู้ที่ฉลาดหลักแหลม ในเรื่องของการทำงานโดยหวังผลประโยชน์แต่ฝ่ายเดียว จนกระทั่งอาจจะโลภมากไปนิดหนึ่งชะตาชีวิตในช่วงนี้จะได้ผลดีในบั้นปลายชีวิต ในช่วงนี้ชาวราศีกุมเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีความรักความยุติธรรมนะครับเป็นคนที่มีปากกับใจตรงกัน ในเรื่องของความรักอาจจะไม่ค่อยที่จะได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ แต่ในเรื่องที่ดีๆก็จะมีเข้ามานะครับชาวราศีกุมเนี่ยคุณก็มีโอกาสที่จะรับในเรื่องของทรัพย์สิน มีโอกาสที่จะรับในเรื่องของมรดกนะครับแต่ให้ระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆนะคุณอาจจะมีปัญหาในเรื่องของข้อพิพาทฟ้องร้องในเรื่องของทรัพย์สิน ในเรื่องของ บ้านที่อยู่อาศัยต่างๆนะครับของคุณก็ต้องระมัดระวังไว้ด้วยนิดนึงนะครับในดวงชะตาในช่วงนี้บุตรและบริวารมักจะอยู่ติดกับบ้านเป็นพิเศษนะก็มีความรักความห่วงใยความกตัญญูกับญาติพี่น้องด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ต้องระวังการมีปากมีเสียงในครอบครัวด้วยและในเรื่องของการเดินทางอุบัติเหตุต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นให้คุณระมัดระวังตั้งแต่วันที่2มิถุนายนเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าดาวอังคารเนี่ยโคจรมาเจอกับดาวเสาร์นะให้ระมัดระวังอุปสรรคปัญหาต่างๆอุบัติเหตุนะในเรื่องของฟืนไฟโจรผู้ร้ายก็ต้องไม่ประมาทนะครับต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญกันเลยนะครับในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับเนี่ยในวันที่10มิถุนายน2564ดับเวลา 17:30 น.นะครับดับอยู่ที่ราศีพฤษภในภพพันธุเพราะฉะนั้นให้ระวังในเรื่องของครอบครัวญาติพี่น้องหรือในเรื่องของทรัพย์สินบ้านรถยนต์อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้นนะครับพระจันทร์ดับถือว่าไม่ค่อยให้คุณสักเท่าไหร่ในดวงชะตาต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์เพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยในวันที่25มิถุนายน64เวลา 01:12 น.พระจันทร์เพ็ญก็อยู่ที่ราศีธนูในภพลาภะนะเพราะฉะนั้นในด้านของโชคลาภเนี่ยได้แน่นอนนะครับปัญหาอุปสรรคต่างๆจะทำให้คุณเกิดโชคลาภนะพระจันทร์เพ็ญก็ถือว่าให้คุณต่อเจ้าชะตานะของชาวลัคนาราศีกุมนะครับโอเคอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกุมนะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ